ให้มาแล้วมาแล้วมาแล้วกดหลัง
อุ้ยกดเลยเหรอหนูต้องทำตัวเป็นแม่ใช่ปะ
เฮ้ยเป็นเพื่อนนั่นแหละเป็นเพื่อนน่ะ
เป็นแม่
ไอ้กามิน
Hi.
เสียงเขาอ่ะ
ไม่ต้องมีอะไรมีเสียง
สวัสดีค่ะ
แม่เป็นไง
ค่ะ
กามิน My mom.
Oh, really?
Yes, my mom. My mom.
Why so very young?
No. Yes, my mom, my mom.
<gasps> Oh my god.
แม่บอก
สวัสดีค่ะ
แม่บอกแม่แนะนำตัวหน่อยดิแม่
ขอบคุณค่ะ
My name is มัมเจตับชัมโบ
เออ
맘 깼다 참뻐?
Yeah.
Yes.
ไอ้วันนี้คุณเป็น
เขาไม่รู้เราพูดอะไรกันเหรอ
ล่ามให้ผมเออไม่รู้คนเป็นล่ามให้ผม
ลูกแน็ก
ว้าวกามิน
와.
Beautiful.
นี่เขาเขียนชื่อผมอยู่ชาลี
แล้วกูต้องรู้สึกยังไงกูเป็นแม่แป๊บนึงนะ ว้าวชาลี hand yes good very good.
เฮ้ยแม่พูดหน่อยดิแม่ กามินถามหน่อยทำอะไรอยู่
Yeah.
What's your name?
ไม่ใช่
อะไรวะ What do you in? What do you in?
แม่พูดดิทำอะไรอยู่
어,
อะไรดีวะ
ทำอะไรอยู่เขารู้เลย
เลิกให้เป็นแม่เถอะ
แม่อ่ะ
<laughs>
ฉันหิว
ฉันหิว
เออ
Thank you.
ฉันชอบคุณ
ฉันชอบคุณ
Yes.
ฉันรักคุณ
I am no mom.
Mom, 아, no mom. <laughs>
My friend, my friend.
No.
아, 오케이, 오케이.
แค่เพื่อนก็ไม่อยากเป็น
เข้าใจเข้าใจ
No.
เฮ้ยอันนี้ยิ่งเป็นไปไม่ได้เลยใครเคยถุยอากาเนะ
เอาเร็ว
ว่าง
โอ้เอาอีก
เออ เปิดคลิปมากูถุยแล้วเมื่อกี้
เอากันเนื้อตุ๋ยประจำ สองอัน อย่าหนูขี้แตก
แม่งเลยตอนแรกมันก็ไม่เปรี้ยวหรอก พอแดกเยอะๆก็เปรี้ยวอยู่ขมด้วยผสมเปรี้ยว